ตอนผีโทรศัพท์
วันนี้นะทีวีมีเรื่องสนุกสนุกด้วยล่ะ
หนังผีคืนนี้2 ทุ่มเหรอไหนดูหน่อยสิโอ้โหยน่าดูจริงๆด้วย
นี่ ฮะ
เฮ้
ว้ายตกใจหมดเลยชิซุกะเองเหรอเนี่ยโห นึกว่าผีมาหลอกตอนกลางวันซะอีกแหวะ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 
อ๋อ <laughs> แหมหน้าตาของใจแอนนั้น น่ากลัวกว่าผีซะอีกอ่ะ
นี่
คุยอะไรกันน่ะ
คุยเรื่องหนังผีที่จะฉายทางทีวีคืนนี้ไงล่ะ
จุ๋ยหนังผีงั้นเหรอ
เพราะว่ากลัวมากเลย
ฉันต้องดูให้ได้เลยล่ะ
ฉันก็อยากดูเหมือนกัน
นี่งั้นพวกเราถ้างั้นคืนนี้ไปดูด้วยกันที่บ้านฉันเอาป่ะล่ะ
เอาดีดีเหมือนกันฉันไปดูด้วยคนนะ
ตอนดึกฉันไปข้างนอกไม่ได้หรอกแต่โนบิตะไปได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่มี ทางฉันไม่อยากดูหนังผีนะ ไม่เอา
แหม
ก็จะ
ขาวจะตายไป
ใช่
ไปกันเถอะนะเราพวกลูกผู้ชาย
ใช่ไปเถอะ
ใครจะว่ายังไงเราจะไม่ดูหนังผีเด็ดขาดเลย
จะได้เวลาแล้วใช่ไหม
เขาว่าน่ากลัวด้วยนะคะ
อืมใช่
โดราเอมอนโนบิตะไปนอนแล้วเหรอ
อ๋อเขากลัวนะครับเลยรีบนอนบอกว่าไม่อยากดูครับ
ไม่ได้เรื่องเลยนะ <laughs>
อ้าวโนบิตะ
โนบิตะมีอะไรเหรอ
ก็เปลี่ยนใจแล้วนะสิครับ
อ้าวงั้นเข้าห้องน้ำก่อนมั้ยเดี๋ยวฉี่ราดนะ
<laughs> สบายมากฮะ หนังมันก็แค่เรื่องที่คนสร้างอะ เออ เออจื้อ
ผีมาแล้
เอ้
ว
ยผีออกมาแล้ว
อ้าว เอ๊ะ
โถ่เอ้ย นี่โนบิตะผีแค่นี้ยังกลัวแล้วจะทำยังไงเล่า ฮะ
แหม
เพราะนายน่ะเป็นแบบนี้ไงล่ะพวกใจแอนถึงได้ล้อเอาอ่ะ
ก็มันน่ากลัวจริงๆนี่
ไม่ไหวไม่ไหว ถ้างั้นฉันนอนก่อนแล้วกันนะ
โนบิตะโทรศัพท์จ้า
โนบิตะมีคนโทรมา
ใครกันน่าโทรมาป่านนี้เนี่ย ฮัลโหลโนบิตะพูดครับ ฮัลโหลใครอะครับน่ะ ฮะฮะฮะ
แล้วว่าไงด
อี
ี ฉันจะโทรมาหลอกแกทุกคืนเลย <laughs> แกล้งโนบิตะเนี่ยสนุกจริงๆเลยนะอ๋อนะมันขี้ขลาดจริงๆเลย
นั่นน่ะสินะเจ้าหมอนี่ขี้ขลาดเป็นบ้าเลยนะแอนนะ
อันนั้นอะดิ
<laughs> ตลก
เอ้ยโนบิตะเนี่ยฉี่รถที่นอนอีกจนได้อ่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่
โนบิตะ
โนบิตะคุง
เจ้ย คือว่าที่เปียกเนี่ยเมื่อคืนกระเป๋าน้ำร้อนมันรั่วนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
สมเป็นโนบิตะคุงจริงๆเลยไม่ใช่หน้าหนาวก็ใช้กระเป๋าน้ำร้อนด้วย
นะนี่โนบิตะอย่ากลุ้มไปเลยนะ
จะไม่ให้กลุ้มได้ยังไงกันเล่าพวกชิซุกะน่ะเห็นก็รู้แล้วว่าฉันฉี่รดที่นอนอ่ะโอ้ยถ้าฉันไม่กลัวผีโทรศัพท์ก็คงไม่เป็นแบบเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นนะฉันจะแก้แค้นให้เองนะลองนึกให้ออกซิว่าเป็นเสียงใครอ่ะ
ฉันลืมไปแล้วอ่ะ
พูดอะไรอย่างนั้นเล่าถ้าปล่อยไว้อะเดี๋ยวคืนนี้ก็โทรมาแกล้งอีกหรอก
แบบนั้นฉันไม่เอาแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นก็พยายามนึกให้ออกสิ
เสียงเหมือน
ระวังให้ด
ผีมาแล้วฉันจะโทรมาหลอกแกทุกวันเลย
ี ฉันจะโทรมาหลอกแกทุกวันเลยฮะ
รู้แล้วโดราเอมอนใจแอนกับซูเนโอะนั่นเองอ่ะ
เอ๊ะใจแอนกับเซเดโอเหรอ
ใช่ไม่ผิดแน่ๆ
แน่ใจนะ ดีละเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
จะทำอะไรเหรอ
ไม่เห็นต้องมาถามเลยพวกนั้นแกล้งด้วยโทรศัพท์แล้วก็ตอบโต้ด้วยโทรศัพท์ไงเรา
เหรอเฮ้ย จะอะไรอีกแล้วเนี่ยฮะ
ปะโถถุงมือโทรศัพท์นะ
ถุงมือโทรศัพท์
ใช่ใช่ถ้าใช้ถุงมือนี่โทรออกนะพอทางโน้นรับหูโทรศัพท์ทางโน้นก็จะทำตามที่เราต้องการเลยนะเอาเลยลองใช้ดู
โดราเอมอนมันจะใช้ได้แน่เหรอ
เอานะลองดูนะเอานะลองโทรหาเซเดโอเลย
ฮัลโหลฮัลโหลบ้านคนไหนเขาวะครับ
ฮัลโหลสเนโอคงอยู่ไหม
ฉันนี่แหละเซเนโอสุดหล่อนายเป็นใคร
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละลองหยิกเลย
นี่
อ๋อเจ็บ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 อะไรเนี่ยโทรศัพท์หยิกแก้มได้
<laughs> เป็นไงนายชอบถุงมือโทรศัพท์นี่ไหมเล่า
ชอบสิป่านนี้คงประทับใจน่าดูเลยแฮะถ้าอย่างนั้นขอโทรไปแก้แค้นใจแอนต่อเลยละกันนะ
เอาเลยลุยไปเลยเต็มที่
ฮัลโหลนี่ฉันเองนะ
ฉันน่ะใครอะฮะ
ก็ผียังไงล่ะ
ว่าไงนะฮะ
<laughs> จะมีของดีจะให้นายด้วยนะ
เฮ้ยมีของดีอะไรก็ส่งมาเลยดิอะฮะ
ถ้าอย่างนั้นคอยรับให้ดีแล้วกัน
ไอ้เฮ้อโอ้นี่กล้านักหลาเก่งนักหลาจะโทรศัพท์ตีเลยปึ๊บนี่น่ะฟาดด้วยไม้กวาด
นี่ทาเคชิทำอะไร
ว้ายแม่จ๋า
เอาแล้วนะแก้แค้นแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
แหมฉันสะใจเป็นบ้าเลย
เรื่องแค่นี้เองนะฉันช่วยนายได้อยู่แล้วล่ะ
ฮะ โทรศัพท์มา ฮัลโหลบ้านโนบิครับ
ฮัลโหลนั่นโนบิตะฉันเองชิซุกะจ้า
ชิสุกะเหรอที่นอนเมื่อกี้นี้นะคือว่าฉันพูดจริงๆนะ
แต่ว่าฉันเห็นแผนที่บนที่นอนชัดเจนเลยล่ะ <laughs> จริงๆนะ
ชิสุกะ
ล้อเล่นล้อเล่นฉันจะมากินโดรายากิตั้งหากล่ะ
คือว่า
ฮะชวนไปกินโดรายากิเหรอ
เดี๋ยวชิซุกะฉันไปกินโดรายากิด้วย
อ๋อได้สิจ้าแม่ซื้อมาตั้งเยอะ
เฮ้ยดีจังเลยนะโดราเอมอน
ใช่ใช่
ขอบใจมากเลยนะชิซุกะเธอนี่ใจดีกับเราจังเลย
โอ้ย เฮ้ยโทรศัพท์อะไรอะเจ้าชู้จังเลย
ฮะ
อะไรมีอะไรเหรอ
ชิซุกะโมโหจนกระแทกถูโทรศัพท์ใส่
อ้าวถ้างั้นโดรายากิก็อดโดรายากิแล้ว
ขอโทษนะ
โธ่อดเลยเราอะ
ขอโทษนะโดราเอมอน
เฮ้ยโนบิตะ
เนย
ผีมาแล้ว
อย่านะฉันไม่ได้ตั้งใจ
โมโหแล้ว